oneD สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พี่ไอซ์โห อันนี้แบบเซอร์ไพรส์มาก แต่ว่าแต่ว่าก็ยินดีกับเขานะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาถึงเวลาแล้วที่แบบว่าจะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเพิ่งรู้พร้อมๆคนอื่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าก็มีคุยคุยกันบ้างว่าเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีเขาก็บอกว่าก็ก็คงแบบเดี๋ยว plan plan ก่อน ก็ส่งไปยินดีแล้วก็ congrats ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณคงคงมีคนแบบ congrats เขาเยอะมาก คงมีคนยินดีกับเขาเยอะมาก เพราะว่ามันถึงเวลาที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันลงตัวมากแล้ว โหแซงไปอีกเยอะอีกหลายคนเลยค่ะ
กับคนล่าสุดเลยค่ะ
พี่ไอซ์โห อันนี้แบบเซอร์ไพรส์มาก แต่ว่าแต่ว่าก็ยินดีกับเขานะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาถึงเวลาแล้วที่แบบว่าจะมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็อยากจะแบบเตรียมตัว อยากจะมีลูกมาสักพักแล้ว คือเราเพิ่งรู้พร้อมๆคนอื่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าก็มีคุยคุยกันบ้างว่าเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะมีเขาก็บอกว่าก็ก็คงแบบเดี๋ยว plan plan ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอ plan ก่อน
รู้พร้อมนี่คือเมื่อคืนหรือว่าหรือหรือก่อนหน้านี้
จริงๆจริงๆเพิ่งรู้เพิ่งคือคือไอซ์กับวุ้นเนี่ยเป็นผู้จัดการผู้จัดการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยวุ้นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอยากให้ไอซ์มาประกาศทางสื่อของตัวเองมากกว่า เออนี่ก็ไม่อยากพูดเยอะ
แล้วเพื่อนแบบตอนที่เพื่อนแบบมาบอกรู้สึกยังไงบ้างแบบดีใจกับเขาที่เขามีอีก chapter หนึ่ง
ก็ส่งไปยินดีแล้วก็ congrats ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณคงคงมีคนแบบ congrats เขาเยอะมาก คงมีคนยินดีกับเขาเยอะมาก เพราะว่ามันถึงเวลาที่แบบว่าเฮ้ยทุกอย่างมันลงตัวมาก แล้วเขาก็ยังดูสวยดูอะไรตลอดเวลา อ๋อมีคนถามวุ้นตั้งแต่อายุยี่สิบแล้วค่ะ เมื่อไหร่จะมีลูก ไม่มันมีอยู่แล้วแบบมีแฟนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งใช่ไหมแล้วก็แบบพอแต่งแล้วก็แบบเมื่อไหร่จะมีลูกมันก็แบบมันก็เป็นเรื่องแบบนี้มานานแล้ว แต่ถามว่าตอนเนี้ยวุ้นว่าชีวิตวุ้นมันมันไม่ได้เหมือนช่วงยุคที่แบบต้องแต่งงานมีลูกหรือว่าชีวิตครอบครัวจบแล้ว มันก็คือต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้จะมีอะไรอยู่ก็ต้องแบบรับผิดชอบให้ดีที่สุดเลย
คือตอนนี้ก็ไม่ได้มองเรื่องแบบ
เออวุ้นไม่ได้มองเลยอะว่าวุ้นจะมีหรือไม่มีอะคือปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตาแล้วก็ธรรมชาติยังเพราะว่าเดี๋ยวกดดัน
อ่ะ
แต่ไม่เคยคุยกันเลยใช่ไหมพี่วุ้นกับกับ
กับคนของเราอะไรอย่างเงี้ย
คุยเรื่องนั้นน่ะเหรอ ก็มีมีบ้างค่ะ แต่ว่าแบบเราก็ไม่อยากแบบไปให้เขาให้ใครแบบแต่ละคนต้องกดดันตัวเองอะไรเงี้ย อยากคบไปชิลๆก่อน ก็มีคุยค่ะ แต่ว่าแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบชัดเจนเลยไม่อยากพูดมาก เดี๋ยวเกิดมีอะไรขึ้นมาอีกฉันก็ต้องมานั่งแก้ข่าวอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รอแป๊บนึง เออจริงๆการถ้าถ้ามีก่อนเนี้ยวุ้นก็โอเคนะไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าเราแบบวุฒิภาวะเราแล้วก็การดูแลตัวเองของเราหรือว่าสังคมสมัยเนี้ย ทุกคนก็ยอมรับ แล้วก็คือจริง ๆ ไม่ต้องไม่ต้องถึงตามขั้นตอนหรอก ก็ก็ตามก็ดีแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความสะดวกความพร้อมของแต่ละคน แต่ว่าถ้าถ้าใครที่มีแล้วทุกอย่างเขาลงตัวแล้วก็พร้อมอ่ะก็ต้องยินดีกับเขาอยู่แล้ว ก็ไม่แน่ นะ
แล้วเคยคุยหรือยังเคยคุยหรือวางแผนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้วางแผนแต่คุยบ้างคุยถึงอนาคตบ้างคบกันมันก็ต้องมีอนาคตอะแต่ว่าอันนี้ไม่รับปากเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อยากมีลูกใช่ไหมคะ
อยากมีไหมหรอ
อ่ะเห็นลูกมีแม่เห็นลูกอะไรอย่างเงี้ยหลาน
ก็อยากอยากมีหลานตอนนี้อยากเล่นกับเด็กๆไม่ได้แบบยังยังไม่พร้อมที่จะมีเองแต่เขาก็แล้วแต่ค่ะเขาบอกยังไงก็ได้แบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้ อย่าถามอายุได้ไหม ถ้าถามอายุตอนนี้ไม่ทันแล้ว
แต่ว่า limit อะไรอย่างเงี้ยแบบต้องไม่เกิน
เราไม่ได้เร่งเราก็รอทุกอย่างพร้อมเราก็คงแบบ มา อุ้มลูกมาอีกทีนึงเลยอะ แต่แต่ไม่รีบไม่รีบ